ผมจะพาพวกนี้เข้าไปในถ้ำ ไอ สุสานที่เราไปเจอวันนั้นอะ เราไม่รู้ว่ามันคือสุสานที่จะพาเราไปถ้ำของพวกศาสตร์มืดซึ่งเราเองก็ยังสำรวจไม่ครบ ไปกันเยอะก็ดีจะได้ ไปกระจัดกระจายหรือช่วยกันหาในนั้น เร็วหน่อยนะอย่าช้า
สเต็กปลาเหรอ
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเวลามันเดินเสมอ
ปลาฉลาม พี่ชอบกินปลากระพงนะสิ
จะได้ไม่ตายคนเดียวใช่ครับ เราจะต้อง พาเพื่อนไปตายด้วย
ถ้าน้ำเค็มต้องลองถามพี่เอเวอร์ฮาร์ดเลยเขาอาจจะชอบก็ได้
เกงในเขาก็น่าจะอยู่ที่นั่นพอ
กางเกงในพี่เอเวอร์ฮาร์ดอยู่ที่นั่นเหรอ
อ๋อเขาเก็บไปแล้วค่ะ
ว่าซื้อกางเกงในใหม่ยังอ่ะ
ไม่เคยใส่
ฮะ
ไม่เคยใส่ด้วย
แล้วขอบย้วยอันนั้นน่ะ
ทิ้งไปแล้ว
เออดีมากอ่ะอย่าเก็บไปเลย เก็บ
เป็นตุเป็นตาย กูแค่ถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้ดูดิมันยังเล่นไปถึง กางเกงในขอบย้วยได้ไอ้พวกนี้มันวิกลจริตไอ้พวกเนี้ย <laughs>
หาวแล้วเหรอแค่วิ่งแป๊บเดียวเอง
นอนน้อยอะ
แต่นอนนะ
ไม่ค่อยได้นอนเลย
นอนบ้างน่ะ
นอนบ้างนอนบ้าง
นอนบ้าง
นอนไม่เป็น
วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ 10 โมงเช้าน่ะ
นอนแล้วแบบ นอนแล้วชอบแบบ กระตุก
อืม
นี่เป็นอะไรนะสันนิบาตเหรอ
หาอะไรอุ่นๆกินก่อนนอนไหม
ช่วยได้เหรอ
อืม
เอาดีสาระ
อ้าว
จริงๆอุ่นๆนะนมอุ่นๆอะไรอุ่นๆจริงๆ
จะได้ จริงๆใช่ไหมมัน ทำให้ไม่สะดุ้งใช่ไหม
อือฮึ
กินนมปลาไหมคะอร่อยเหมือนกัน
อืมก็เห็นเขาบอกว่านอนสะดุ้ง
เฮ้ย หิวเลย
อืม น่ากลัวมาก
เออกลิ่นหอมช่วยได้นะไอ้วหารู้หรือเปล่า
อืม
อันนี้จริงนะ
โอเคโอเคค่อยหาซื้อไม้หอมมาติดในห้อง
แบบว่า แบบว่าแบบพวกแบบ อะฮะ
ไม้หอมไม้หอม
หักไม้แถวนี้ละ
การไม้หอม
ก้านหอมหรือเปล่า
ก้านไม้หอม
การ
อืม
การ
หักแถวนี้ละค่ะไม้อ่ะหักไปเลยทั้งป่า
เฮ้ยได้นะ
เออ
ทำทำไมอ่ะ
<laughs> อยู่ดีก็ทำบ้าอะไรก็ไม่รู้
แล้วจะทำทำไมอ่ะ ทำให้ได้อะไรขึ้นมา
พี่ชีน่าเป็นไรไหมพื้นเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นอ่ะ อ้าวได้
ระหว่างก้านไม้หอมกับแก้มหอมเลือกอะไรนะ
การไม้หอมอะ
ทำไมปฏิเสธกันช่ำ
ไอ้กำยาน
ว่า
ห้องบำบัดมีเหลือไหมเราไปไว้ในห้องมันช่วยได้ไหมกำยาน
ม
กลิ่นส้ม
อาจจะ
ี
ยูสุ
ช่วยได้
ไม่ ลาเวนเดอร์ช่วยได้เยอะกว่าเยอะกับคาโมไมล์อ่ะเราจะได้หลับสบาย
ลองชาคาโมไมล์ดูนะคะช่วยการนอนหลับอุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวผมไปซื้อมาหน่อยเดี๋ยวผมไปซื้อมา
ไม่แล้ววิ่งนะเหมือนรู้ทางอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ คาโมไมล์ใช่ไหมโอเค นอนแล้วสะดุ้งตื่นบ่อยมากเลยนอนไม่ค่อยพอ
ถ้ามันหายากพี่ก็ไปหาซื้อเป็นอโรมาสิ
เฮ้ย
โอ๊ย
เออซื้อก้านหอมสิไอ้บ้า
ได้ได้
จริงๆมันช่วยได้จ้า
การหอมกลิ่นเปรี้ยวค่ะ
โอ้ย
<laughs> คนอื่นก็ลงปกติ
จะ
ไม่เห็นนะมัน เจ็บ
<laughs> ไม่ช้าเนี่ยนะ
โอ้ฉันเจ็บให้ฉันเดินช้าหน่อยเถอะ
เฮ้ยอยู่ในป่ามันช้าไม่ได้
โอ้ย
<coughs> ใครจะตายรู้ว่าตายก็กลับไปเลย
เฮ้ยแหละ ไม่ตายหรอกแค่นี้แผลแค่นี้สบายมาก
คือฉันไม่รู้ว่าสิที่ที่ฉันจะพาไปอ่ะพวกเธอเห็นกันหรือยังแต่ว่าฉันอ่ะเพิ่งบังเอิญไปเห็น แล้วมันก็พาฉันไปที่ที่หนึ่ง
อ๋อ ไหม
เออ มัน
พาไปด้วยเหรอ
ใช่มันบัง
แสดงว่ามันมีกุญแจนำทางเหรอ
ถูก
รอ
เออ ตามมาแค่นั้นพอไม่พูดได้เยอะ
อืมซับซ้อนขึ้นเชียว
ผ่อนเป็นป้าเลย
ตายแล้วฉันจะกระโดดยังไงเนี่ย
โอ๊ย
สมน้ำหน้านี่ไงบนเป็นป้าไปเลย
โอเค
ตีลังกาไปซะ
ได้มาอาคิโอมางั้นนะ โอ้ยมีสโนว์มาทั้งคนหายห่วงแล้ว
ได้แล้ว อ้าว ฉันก็เป็นบำบัดนะไม่หายห่วงแล้วมีฉันน่ะ
วันนั้นที่เข้ามาในป่ามีคนประหลาดมานั่งอยู่บนหินตรงนี้ด้วยนั่งสมาธิอะไรก็ไม่รู้
ใครวะ มีคนมานั่งบนหินอ่ะ
นะ
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า
นั่งแล้วก็เหมือนม
เร็ว
ีวงเวทสีแดงๆรอบๆตัว
ขาฉันก็มีเท่าเนี้ย
นั่งอยู่บนหินก้อนนี้ละมั้ง
นี่ก็ยังกล้าเขา
วันฟูมูลอ่ะ
วงแม่สีแดงๆ
อย่าช้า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 
ใช่คนเดียวนั่งอยู่คนเดียวด้วยแต่ฉันก็ไม่
สงสัยจะเป็นคนที่เราคิด
นี่มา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 นี่ตามมานี่ไม่ใช่ตรงนั้นมานี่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 
แน่เลย ได้ค่ะ
ค่ะ
เราดูเป็นคนเชื่อคนง่ายนะ
ใช่ค่ะหนูเชื่อพี่เอเวอร์ฮาร์ดค่ะถึงแม้จะโดนหลอกแต่หลายรอบ
ดีแล้วค่ะ เชื่อ
คือรักพี่ว่าฮาร์ดเหรอ
บ่อยๆนะ
เฮ้ยมาคุมมาขา
ค่ะ
ลองเปลี่ยนคนเชื่อบ้างไหม
ได้ไหมลุก
จริงค่ะคนคิงฮุกแค่
โอ้ยเว้ย
ฉันว่ามาทางผิดอันนี้ทางนี้
โอ้ เอ้า โอ้ยเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้ ย
คีร่าจะตะโกนนี้ได้ป่ะ
ใช่
โอ้ยอย่าเบียดกัน
ทางทั้งยาวทั้งใหญ่เลยค่ะแปลกมาก
โอ้
ฉันว่าคำพูดมันดูแปลกๆนะ
ทางนี้ทางนี้
พี่จำได้ไงวะเนี่ย
พี่เก่ง
พี่ว่าเขาเป็นคนเก่งค่ะเขาเป็นเสาหลักของเพื่อน
จริงครับ น่าพูดอะไรวะ
จะบอกว่าเป็นเสาหลักของบ้านอุบลูนเงี้ยหรอ
ใช่
อันนี้อาจจะไม่แน่ใจ
คือเขาเป็นเสาตกน้ำมัน
อุ้ยไม่อยากมาแล้วค่ะ
หรือว่าอะไรนะ
ใกล้ถึงแล้วนะ
อ๋อ
หวังว่าเราจะพร้อมนะ
แล้วที่นี่ที่อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
อะไรอะ
ได้พาไปไหนเนี่ย
ต้องเรียกว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นที่ทำพิธีกรรมของบาบายาก้าแต่ว่า
ฮะ
อ่าฮะ
ฮะ
ใช่แต่ฉันบังเอิญมาแถวนี้เพราะว่า แบบมาสำรวจแล้วเหมือนพลาดอ่ะ
อือฮึ
อืม พอพลาดแล้วก็ มาเจอตรงนี้อะ
มาเจอตรงนี้ โอ้ แคบสุด
โอ้ยฉันไม่ชอบที่แคบเลยขนลุก
อย่าเพิ่งแตะนะ
ๆอ่ะฮะ
ตรงนี้เหรอเออโอ้ยไม่ชอบที่แคบขนลุกโอ้ย
อุ๊ยอะไรเนี่ย
หลังจากนั้นถ้าพร้อมแล้วก็ แตะ ไปที่สุสานนะ
รอพี่ว่าไปก่อน
<gasps> แม่ยะ เฮ้ย
เคยมาแล้วรอบหนึ่งรู้หรือ
อะไรก็ไม่รู้
ว่าจะเกิดขึ้นหนูจะดูแลพี่เอง
ไอเชียเข้ามาทำพิธีกรรม
พี่มันคือที่มาเอายาของหนูใช่ ใช่ที่เดียวกัน พี่เฟส ไหวไหม
สวยละ โทบี้ไม่มีโบยบิน หลังจากที่เราเหยียบกุญแจนำทางข้างหน้ามันจะพาไปที่บนหินที่มันลอยอยู่ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องกระโดดลงไปแล้วโบยบินให้ตรง
อืม สวยละ
คิดว่าอุ้มได้นะคะ
แต่ว่ามันจะพลาดไหมมันอีกเรื่อง
หนูเคยเห็น คุณเคยเห็นคุณวิวทำอ่ะ
ถ้าพลาดแน่ฉันบอกเลย
ตอนที่ฉันมาครั้งนั้น เจอมันก็วนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ
อืม
แค่อยากจะมาสำรวจถ้ำมันเฉยๆ อุ้ย
เหมือนมีศพอะไรโผล่มา
ใคร
พี่ฟองนี่คือที่มาเอายาหนูไงพี่จำได้หรือเปล่า
มีอะไรอ่ะ ศพวะหน้านั้น ร่างคนเนาะ ฮะ มันรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเอ็นก่อน
ร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวตรงหน้าลอยขึ้นก่อนจะค่อยๆคลายผ้าที่พันรอบตัวอยู่ โอ้ ผู้หญิงนี่
โอ้
เฮ้ย เขาไม่ได้อะ
ไม่รู้อะ น่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วด้วยนะจากสภาพที่เห็น
แล้วเราก็น่าจะเป็นรายต่อไป
ไม่
ใช่ยาว
ทำไมดีวะ
ทำอะไรไม่ได้นะ
เราจะรอจนกว่ามันจะทำพิธีจบเลยเหรอ
แล้วทางมันอยู่ตรงไหนอะ
ทางออกมันอยู่ข้างหน้าแต่เพียงแค่ว่า
ว่าแล้วมันออกทางเดิมไม่ได้เหรอ
ออกทางเดิมไม่ได้เราต้องออกทางเข้าข้างหน้ามันจะมีกุญแจนำทางอยู่ขวามือข้างหน้ามันมีม่านดำกั้นอยู่
เออ
กุญแจนำทางอยู่ตรงทางออกอะ
ถ้าเราเดินไปตอนเนี้ยเขาเห็นแน่ๆไม่ตายก็เห็น
รอดูซิว่าเขาจะทำอะไร
คานไปไหม
คานอ้อม
อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
อุ้ย น่ากลัวมาก
ฉันจะบอกอะไรให้เรื่องหนึ่ง ไอชุดดำตรงข้างหน้ามันเลี้ยงมังกรดำ
ฮะ
อืม
เออ
ก็เขาเจ้าของมังกรตัวนั้นปะ
ไอ้มังกรมันมีมังกรสองที่ไอ้มังกรที่บินอยู่ตรงโฮโลกิมข้างหน้ากับมังกรที่มันเลี้ยงอ่ะซึ่งมังกรตัวที่มันเลี้ยงอ่ะ ตัวเบลเลอร์ตัวสีดำทมิฬเลยสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไฟเผาเผาเผา
พอใครวะ
ไฟเผาร่างนั่นไงเห็นไหม
เผา เผาล่างไปนั้นไปแล้วไหนหายไปแล้ว
ไปเลย เหมือนเคยเห็นยังไงไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปทำอะไรทำอะไร
ก่อนหน้านี้ตอนที่ฉันไปพิชิตเขาวงกตฉันก็ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์นั้นน่ะสักพักไอ้เจ้าเนี่ยมันก็เดินมาแล้วก็ไล่กลมตีใส่ฉันมันก็บอกฉันว่าที่ตรงนั้นไม่เหมาะกับเจ้า ลงมา
เรา แต่ตอนนี้มันหันหลังอยู่นะ
ต่อไปไหมเดินไปเลยไหม
ไปสิ
ใจอยู่
ออกไปดีกว่า ค่อยๆ ถ้ามันลืมตาให้วิ่งกลับมาที่เดิมโอเคไหม
โอเค
โอเคเราจะรู้ได้ไง เร็ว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 สิ ไม่ไหว มันลุกไม่ไหวแล้ว
อุ้ยตกใจหมดเลยผ้าคลุม
ตรงไหน
ขวามือข้างหน้าขวามือตรงไอ้แท่งขวามืออะ ไอ้ตรงไปปลายตรงไปทางเดินอะไปทางเดินอะไปทางเดินตรงมิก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 นิดนึงขวาขวาขวา เฮ้ยมันพูดอะไรวะ
อุ้ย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 ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไร
ไม่เอา
ฟังก่อนใส่เลือดเลยวะ
ข้าขอสรรเสริญ
เหมือนบูชาอะไรหรือเปล่า
เจ้าแห่งความมืด
เจ้าแห่งความมืด
ใช่ความมืด
บริกนา เอลุ อิคอนเกรสกริ อุโดมิเนเรดิโชนา
เฮ้ย
บทสวดเหรอ
Exer Blaze Tenebris Noregas จากสายเลือด สู่เงามืด หยดเลือดของมังกร
เอ๊ะ
หยุดเลือดมังกร
หยดเลือดมังกร
ข้าให้คำสัตย์สาบาน ข้าจะนำเหล่าผู้ ที่ยึดถือในความมืด ฝักใฝ่ ในศาสตร์มืด มาเข้าร่วม กับพวกเรา เหล่ามังกร จะปกปัก อีกหนึ่งสัปดาห์ เราจะไปที่ด้านหน้า ของปราสาท
ฮะ
สัญญาณ จะเชื้อชวน เหล่าผู้มีสายเลือดบริสุทธิ์ ทั่วทุกพื้นที่จะโกลาหล
เฮ้ยไปเร็ว เร็ว ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
อุ้ยแล้วคนอื่นอะมากระทันปะ
เทล่าแล้วเทล่า
ไม่รู้แต่เราจะต้องโบยบินไปตรงนู้น
ไม่รู้
โทบี้มานี่
โอ๊ย
นี่
มา
ตายไปจะไม่บอกกันเลย
ทางไหนนะ ทางไหน
โบยบินตรงนู้นโบยบินไปตรงนู้นโบยบินตรงนู้น
นำ
ฮะ
นะ
นำ
แย่แล้ว
โบยบิน
โอเค
โอ๊ยทำนี่ยังไงกี่มัด
โอ้ย
ไอคิวเพื่อนมา เฮ้ยเฮ้ยมังกร เฮ้ย
ครบหรือยัง
ไม่ครบพี่ฟองลงไปแล้วเสียงนักแอก
เอ้า
โอ้
ลงไปได้ไงอ่ะ
ได้ยินเสียงอะไรไหมอะ
ได้ยินเสียงอะไรไหม
เออจะมาใครหายใจเลยวะ
นี่มันตัวใหญ่มากเลยนะ
ไม่
เสียงเหมือนคนเดินมากแบบหมายถึงแบบเสียงอะไรใหญ่ๆเดิน
นี่เราควรหลบหรือเปล่านะ เราไม่ควรอยู่ที่กลางแจ้งอะ
ไม่รู้แต่พี่ฟองเสียงนักแอกกับเมื่อกี้
เราต้องลงไปหาฟอง
ต้องลงไป
ก็คือเงามืดจะไปที่หน้าปราสาทแล้วก็เชิญชวน คนที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ อาทิตย์หน้าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
ใกล้ๆนะ
เสียงปีก เสียงลม
โอ้มันรัวขึ้นเรื่อยๆ แต่โอ้มันบินไปแล้ว
ฟองโซนไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งเขาเป็นหญิงแกร่ง อะไรขาวๆตรงนั้นนะ
ไหน
เฮ้ย
อะไร
หวยแล้ว
อะไร
ฟองสัวแป๊บนึงฉันอุ้มอย่างนี้ก่อน
ไม่
ลบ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  เฮ้ย กลับเร็ว
โอ้
แย่แล้ว
ไปเถอะ
กลับทางไหนกลับทางไหนใกล้กว่า
ทางนู้น
ออกข้างหลัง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 ได้ออก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเค
ใครทำร้ายเธอ มาถึงพัดตกลงมา
นั่นดิ
จะให้สาธิตให้ดูไหม วิ่งวิ่งโบยบินแต่ไม่มีแสงอ่ะแล้วก็เสียง
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
เข้าใจละไม่มีใครทำใครสินะ
ไม่มีใครทำเลย
โอ้ย
รู้อยู่พี่ฟองซัวขึ้นชื่อเรื่องโบยบินขนาดไหน
เฮ้ยฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีทางนี้อ่ะฉันนึกว่ามันมีแค่ทางในแบบว่า
ทางไปป่า
ไม่ฉันหมายถึงว่า เออ ทางที่เอเวอร์ฮาร์ดพาไปที่จะไป ฉันเคยไปโผล่ตรงนั้นแล้วแต่ว่าเป็นอีกทาง
จะไม่น่ามา
หวังว่ามันจะไม่
แต่ไม่ควรที่
น่ามาทาง
ฟองสัวเอ้ย โอ้โถ
ยิงบื้อชะมัด
โอ้โถเอ้ย ไม่น่าโถเอ้ย
เอเวอร์ฮาร์ดเป็นอะไร
ไกลไปหรือเปล่าวะ
ไกลดูเหมือนจะไกลแต่ปลอดภัยกว่านะ ฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันสูงขนาดนี้ เดี๋ยววิ่งขอบมากแล้วกัน
จ
เฮ้ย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 ดีดี
ริงจริงๆอ่ะ จริงๆมันมีวิธีหนึ่งก็คือให้เขาอ่ะฟื้นขึ้นที่นี่แล้วก็ค่อยแบกไปอะ ถ้าให้กลับไปรักษาที่นู่นมีปัญหาหรือเปล่าวะ
ไม่หรอกเพิ่งจะ3 โมงเอง
แล้วเขาถามว่านี่ไปโดนอะไรมาตอบว่าอะไรอะ
ตกไม้กวาด
ตกไปกว่า
เราเจอผิดพลาด
จากที่สูงมาก
ตกจากที่สูง
ๆเอาเทป
แบบไม่ได้ตั้งใจ
ใจดีไว้นะฟองซัว เราจะต้องรอดปลอดภัยกลับไปให้ได้
เดี๋ยวนะ นี่เรามาแบบว่า recap เรื่องที่เมื่อกี้เขาพูดกันไหม ระหว่างเดินกลับเนี่ย
ฉันสรุปเลยน่าจะอาทิตย์หน้า
คนที่คุมมังกรตัวข้างบนน่ะ
นี่เหมือนจะมีเรื่อง
อ่ะ
ใช่คนนั้นคือคนที่คุมมังกรตัวด้านบนที่บินอยู่บนหัวเรานั่นแหละ
มันมังกรมีทั้งหมดกี่ตัวกันแน่
ตัวเดียวตัวนั้นแหละ
นั่นสิ ตัวนั้นคือตัวที่พ่นไฟใส่พวกฉันตอนที่ไปสำรวจ
นี้ไม่
ฮะมันพ่นเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ อันนี้
ใช่มันพ่นไฟอะโอ้
ตัวนั้นแหละ
เกือบไหม้
ก็อาทิตย์หน้ามันจะเอาพวกศาสตร์มืดหรือพวก ก็รวบรวมพวกสายเลือดบริสุทธิ์มาเป็นพวก
แย่แล้ว เราทำยังไงเราทีนี้
ประธานสภารองสภาสภาอยู่นี่หมดไม่ต้องกลัวเออจริง ข้างหน้าใช่ไหมไปบิน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ฉันแม่นนะเนี่ย
ระวังหลังระวังหลัง
อะไรมีอะไรอะ
มอส
ข้างหลังมีคนตาม
มันมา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  มันมา
ฉันนึกว่าเพื่อนเรา
ผ่านละ ท่านทะเลกล้าอยู่เป็นไหมสิ
โทเบียสไปไหน
พิยากับชาลอตอ่ะ
โทบิอัส
ชาลอต
ผ่านแล้ว ไม่เป็นไรวะ หืม ทรันทะเลกา
ไปด้วย
เฮ้ย
อีราไป
แล้วอย่างนี้จะทำยังไง
โอ้ยฟอนโซก็สลบว่าทำยังไงล่ะสลดแล้วเด็กนั่นไปไหนเราก็ไม่รู้
ไอ้พวกนั้นอยู่ข้างหน้า ฉันฝากพวกเธอไปส่งเอ้ยไม่ใช่ไปส่งไปดูคิร่าทีเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา ฉันเห็นมีคนอยู่ตรงหินตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
โคนหินตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวฉันพานี่ไปห้องบำบัดก่อน
มาละ เพื่อนพาบอยบินไกลไปหน่อย
คีร่าถูกจับไป
ฮะ
ฉันจะเป็นต้องพายานี่ไปห้องบำบัดก่อนนี่อันตรายมากและใครจะดูแลวะ
ไปทางไหนนะ เอาไงให้ผมตามเข้าไปหรือว่า
อยู่นี่ก็ได้อะคอยช่วยคีร่าให้หน่อย
ให้ไปอยู่กับพี่ โอเค
ทำไงได้บ้างวะเคสนี้กรณีนี้ชิบหายแล้วผู้บำบัดอยู่นี่หมดเลยเดี๋ยว มาทางนี้ แล้วฉันจะขี่ไม้กวาดกลับไปได้ไง ในเมื่อฉันอุ้มเธออยู่ ฉันต้องว่ายน้ำพาเธอกลับไปเหรอ เธอต้องไม่เป็นไรฟองซัว ทำไมไม่เอาเธอไปวะ นี่ถ้าไม่ติดว่ารู้สึกผิดตอนปี3ที่ฆ่าฟองซัวนี่กูไม่พากลับโรงเรียนนะเนี่ย มันไกลจังวะ เธอต้องไม่เป็นไรฟองซัวเธอต้องโอเค เธออยู่ในการควบคุมแล้ว เชี่ยไกลมาก วิ่งมาตั้งนานยังไม่ถึงเลย ไกลเกินไปเปล่า พลังก็ใช้ไม่ได้อีกโอ้โห กูจะ crazy เฮ้ยฉันเหนื่อยฟองซัวฉันเหนื่อยมาก ฟองซัว เอายังไงดี เธอรอตรงนี้นะ ฉันไปตามคนมาช่วยแป๊บนึง เดี๋ยวก่อน นี่ ไปกับฉันแป๊บนึงได้หรือเปล่าเนี่ย
ว่าไงครับ ไปไหนอะ
ดีเพื่อนฉันประสบอุบัติเหตุ
เอ๊ะ
ใช่ แล้วฉันอุ้มเขาขี่ไม้กวาดมาด้วยไม่ได้
เอ๊ะ ตรงไหนล่ะครับ
ป่าข้างหน้า ถึงแล้วนิดเดียว
เอ๊ะ แบบว่าเขาโดนอะไรเหรอครับคุณพี่
ตกจากที่สูงเนี่ยบอยบินไม่คล่อง
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เอง
อุ้มเพื่อนฉันทีอ่ะ เธอทำใจดีไว้นะหงซัว
เอ๊ะ
การเธอล่อแร่มาก แล้วผู้บำบัดมีใครบ้างวะเนี่ย เฮ้ย มีผู้บำบัดแล้วทำยังไงอะ ผู้บำบัดอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะไม่มีใครอยู่เลย แต่ว่าเอาเขาวางตรงเตียงได้ไหมครับ
วางไว้เลยวางไว้เลยฉันหาผู้บำบัดแป๊บนึง เหี้ยแล้ว มีผู้บำบัด เฮ้ยโหบาดเจ็บมาแล้วนะ <laughs> เธอจะไปไหนหมดวะ โทษนะไม่เคยเห็นผู้บำบัดอยู่แถวนี้บ้างหรือเปล่า
ตอบไม่เห็นเลยค่ะ
สวยแล้วตกมาห้องข้างล่างอุ้ยมันนอนอะไรดิ้นอะไรขนาดนั้นน่ะ <laughs> เอาแล้วมานอนอะไรตรงนี้ล่ะโอ้ย เฮ้ยฟอง แขนเธอขาดเหรอ เอาเชี่ยแล้วเพื่อนกูแขนขาด